ขอสวัสดี เอฟ ซี ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าของผม ทั้ง หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย กว่าท่านแล้วในเวลานี้นะครับ ในช่วงเบรกสำคัญเบรกนี้ผมส่งท้าย เอฟ ซี ก่อนนะครับ ในช่วงเวลาหลังเลิกงานของ เอฟ ซี หลายท่านก็คงจะรับประทานอาหารอยู่ แต่ผมให้ เอฟ ซี ชมพระเครื่องที่มีความงดงามเข้มขลังรายการนี้ เป็นการปิดท้ายเบรกนี้ไว้ก่อน แล้วเรามาเจอกันในเบรกหน้าขออนุญาตไปทำภารกิจสำคัญของผมเช่นเดียวกันกับ เอฟ ซี นะครับ แต่ เอฟ ซี หลายท่านก็ยังคงทำงานอย่างเข้มแข็งนะครับอยู่นะครับ ทั้งในส่วนของงานบริษัทหรือว่าธุรกิจส่วนตัวนะครับ ขอ เอฟ ซี จงโชคดีมีความสุขร่ำรวยเงินทองเมื่อเห็นพระเครื่องสำคัญรายการนี้แล้วขอพุทธคุณจงเชื่อมโยงให้เกิดสิ่งดีกับ เอฟ ซี ผมทุกท่านสำเร็จทุกเรื่องครับ ไม่เว้นแม้แต่เรื่องเดียว ที่ เอฟ ซี ปรารถนาไม่ว่าจะเป็นเรื่องความมั่นคงนะครับ การงานการเงินความรักสุขภาพร่างกายนะครับ โอ้ แฮปปี้ทุกอย่างนะครับ พระผงสำคัญรายการนี้นะครับ ผมจะบอกว่าสำคัญมากๆ เพราะเป็นพระผงหลวงพ่อโตอายุกว่า สามร้อย ปี วัดอินทารามจังหวัดสมุทรสงคราม ซึ่งแจกฟรีนะครับ พร้อมพุทธคุณฉบับที่ สี่สิบสอง ครับ ขออนุญาตเปิดให้ชมในกล่องเดิมๆเดิมมาก มีรอยเปื้อนนะครับ มีรอยเปื้อน มี การผ่านประสบการณ์ แต่ก็ยังเข้มขลังด้วยบารมี ขออนุญาตประคองขึ้นมาให้ชมใกล้ๆกล้อง มีกำมะหยี่สีแดงนะครับ เป็นพระผงพิมพ์สี่เหลี่ยม ขออนุญาตยกออกจากกำมะหยี่นี้นะครับ แล้วเลื่อนให้ชมใกล้ๆนะครับ ขออนุญาตส่องไฟมาให้ชมใกล้ๆนะครับ ด้านหน้าประทับรูปนะครับ องค์หลวงพ่อโตนะครับ เป็นพระรูปปางมารวิชัยเต็มองค์ ประทับนั่งบนฐานตามที่ เอฟ ซี เห็นนะครับ และก็มีอักขระยันต์ด้านข้างทั้งสองด้านนะครับ ทั้งสองด้าน และจารึกข้อความหลวงพ่อโตนะครับ ตรงขอบสี่เหลี่ยมแต่ละด้านสี่ด้านนั้นมีลายกนกอยู่นะครับ สุดยอด และด้านข้างเหมือนลายเกี่ยวเชือกรอบๆพิมพ์สี่เหลี่ยมนี้นะครับ ผมให้ชมด้านข้างโอ้สุดยอดเข้มขลังมากๆ และผมเลื่อนให้ชมด้านหลังอีก ประทับตา ห้าสิบ ปีกาญจนาภิเษก ฉลองครองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี ในหลวงรัชกาลที่ เก้า และจารึกข้อความวัดอินทารามจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ พระเครื่องรายการสำคัญนี้เป็นสุดยอดวัตถุมงคลที่เก่าแก่และถูกนำมาจัดสร้างเพราะพระองค์นี้นะครับ วัดอินทารามสมุทรสงครามท่านอายุถึง สามร้อย กว่าปีมาแล้วนะครับ เป็นที่ศรัทธานับถือเคารพบูชาของพี่น้องประชาชนนะครับ ในจังหวัดสมุทรสงครามและทั่วประเทศไทยนะครับ สุดยอดเข้มขลังสุดยอดแห่งพุทธคุณครอบจักรวาล บารมีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บารมีของหลวงพ่อโต จะนำพาความสุขสำเร็จสมหวังให้เกิดแก่ เอฟ ซี ผมทุกท่าน และด้วยบารมีของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ปีจัดสร้างเป็นปีมหามงคล จะโดนให้ เอฟ ซี สำเร็จทุกเรื่องนะครับ ทุกเรื่อง ขออนุญาตขยาย ขออนุญาตให้ชมพระผงสีขาวใกล้ๆนะครับ สุดยอดแห่งความเข้มขลัง สุดยอดแห่งผงพุทธคุณนะครับ ที่มีความเข้มขลังละเอียดลึกซึ้ง ในงานที่จัดทำจัดสร้างนะครับ และสุดยอดแห่งมวลสารสีขาวที่มีความเข้มแข็งแข็งแกร่ง แม้อยู่นานแล้วนะครับ ก็ยังคมชัดและเข้มขลังในรายละเอียดมากๆ มากๆถึงมากที่สุด และพุทธคุณนั้นผมไม่ต้องพูดถึง เพราะหลวงพ่อโตนั้นท่านมีพุทธคุณครอบจักรวาล เช่นเดียวกันกับพระเครื่องรายการสำคัญอื่นๆนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่กดติดตาม กดแชร์ กดวิว และ Text Review เอฟ ซี ที่เช่าบูชาพระเครื่องเหรียญสำคัญทุกรายการ ขอ เอฟ ซี ทุกท่านจงสำเร็จสมหวัง มีความสุขร่ำรวยนะครับ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ในสิ่งที่พึงปรารถนาทุกอย่างด้วยบารมีขององค์หลวงพ่อโตนะครับ วัดอินทารามนะครับ จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ และมวลสารผงพุทธคุณฉบับที่ สี่สิบสอง สุดยอดแห่งมวลสารสุดยอดแห่งบารมี องค์หลวงพ่อโตขยายให้ชมใกล้ๆชมบารมีท่านใกล้ๆนะครับ ชมบารมีหลวงพ่อโตใกล้ๆ ให้ชมใกล้เท่าไหร่ก็ยิ่งจะเข้มขลังคมชัด ให้ชมใกล้เท่าไหร่ก็ยิ่งสุดยอดนะครับ งดงาม ด้วยบารมีขององค์บุรพาจารย์ ด้วย พระนะครับ องค์บุรพาจารย์ลำดับหนึ่งเลยแรกๆของโลกนั่นคือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ หลวงพ่อโตนี้เป็นพระพุทธรูปนะครับ เป็นพระในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับนั่ง เป็นเนสปางมารวิชัยนะครับบนฐาน สุดยอดเข้มขลังคมชัดในรายละเอียด สุดยอดเข้มขลังนะครับในพุทธคุณและบารมีของในหลวงรัชกาลที่เก้าที่เป็นปีมหามงคล สร้างในปีนะครับ น่าจะเป็นปี สามเก้า นะครับ ซึ่งเป็นปีฉลองของสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปีนะครับ